สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด นะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด นะคะ เช้ากับบ่ายนี้แปดมาเหมือนกันเด้อแปดกับเจ็ดมาเหมือนกันนะ แต่เราจับห้ากับเจ็ดให้เด้อรอบเช้า ห้ากับแปดให้ สามตัวก็ห้าแปดสอง เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ สี่เจ็ดแปด สองแปดศูนย์นะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ สามห้าศูนย์ สามห้าแปด เนาะ นี่นะของรอบเช้า มันจะมีสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ถ้ามันมาคู่ท้ายก็ห้าแปดสาม ห้าศูนย์สามเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย สี่กับ แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ดนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะ เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งสี่แปด หนึ่งแปดสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดสี่ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อืม หรือจะเจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งสี่เจ็ด สี่สี่แปด นั้นที่เราจับให้นะคะ สองหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสอง ก็ได้ หนึ่งห้าเจ็ด ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ทานไม่สลับกันออกเด้อเช้ากับบ่าย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ